สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน มาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลพี่น้อง มาพ้อกันยามแลง อ่ะ จับดีๆ เบิ่งแนมสิเหี่ยบ่เลยนะ เอา เพิ่นเนี่ยเพิ่นมานอนผ่อนเขา ยายออกเด้อลูก ผู้ไปยายสำคัญคัดพายผู้ พอยายเพิ่น พ้อกันยามแลงพี่น้อง เกี่ยวข้าวคือเก่า เกี่ยวข้าว เหี่ยบ่ละเก็บเด้อ ห่วงข้าวนะ เกี่ยวข้าวลุยน้ำคือเก่าพี่น้อง เกี่ยวข้าวแม่มี มีแม่อ่อน แม่เฒ่าหา เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ แม่มี ผู้น้องแนนน่ะอยู่ผู้ เก็บมาขี้หอยกับน้องนัน
โอ้ย
นี่ยังเจ้าอุ้มได้นี่นะ เอาน้องคนสิตายบาดนี้เพราะว่า ผู้ พ่อลูกหกกับแม่ลูกหกเกี่ยวข้าวล้มทั้งผู้
เฮ้ย
เอ้า
โอ้ย สินอนน้องขี้ต้ม
ไว้ เว้าเนี่ยนะเนาะ เอา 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 น่ะ เอาน้องก็บ่กุ้มมาได้ให้เด้ เอาน้องก็บ่กุ้มบัดนี้ เอา เอาใหม่ เอ้ย ฮะ เอ้ย อาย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 
มา
นี่มันยังบ่เห็น บ่เห็น เมื่อกี้นี่บ่เห็นสัก ว่าใหม่ ว่าใหม่ สบาย มาหยัง มาแต่ไส
เพื่อนน้องบอย
หึ ยังบ่ทันกินข้าวบ่ ยังบ่ทันกินข้าว แต่เช้าพุ้น อยากข้าวพะนะเฮ้ย
ลูกชายเพิ่นอยากข้าว
ลูกชายเพิ่นอยากข้าว บอกให้น้องหน่อย เฮ้ย อันนั้น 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 แพตตี้เอาน้องเดียว แพตตี้เอาน้องเดียววะ แพตตี้น้อยเอาน้อง อาเจ้ย เอา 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 จับไว้ผ้าห่มน้องนี่ อุ้มไว้ เอา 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 เอ้า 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 เอ้า
เนี่ย ดาก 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 โอเค
เอ้า แพงบ่น้องนี่ แพงส่ำใด
แพงส่ำ แพง
ส่ำใด
แพงส่ำหนึ่ง
ส่ำหนึ่ง นี่ ให้อยู่บ่ ให้ป้าบ่ เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่ให้
แต่ก็ได้ลูกเด้ แต่บักเจ้ยกะ กับเจ้ยแล้วก็ได้ลูก ได้ไอ้เจ้ยแล้วก็ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนลูกแม่มี
ผู้บ่าว
ไอ้อ้วนลูกแม่มี
บักเจ้ยเด้ เจ้ยเด้
ลูกป้า
ถ้าจะคิดเลยลูกไม่มี เออ เจ้ย
ทางนั้นลุยน้ำพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำลุยใน แม่เฒ่าหานั่น ย่าน <laughs> ย่านปิ้งขึ้นมา
สวัสดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวอย่างน้ำ
เกี่ยวข้าวซอยแม่มีกะ อย่างน้ำอย่างใน
พี่ พี่ไปดีก่อน บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบ
บ๊อบ น้ำเลิก
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไปใส่สาวบัวไล ไอ้อ้วนไปใส่สาวบัวไล
ไอ้อ้วนไปโรงเรียน ลุยน้ำลุยในพี่น้อง
ไอ้เจ้ยคือบ่ไปจ้ะ
ไอ้เจ้ยบ่ได้เข้า ไอ้เจ้ยบ่ได้เข้า ไปตาซัง
ได้ถุงมันยังหายเนาะ
ไผ ถุง
บ่ได้ในมือน่ะ
บรรยากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง หนาวแหละ เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง
หนาวคักหนาวแน่
หนาวคัก
บ่เห็นหนาว
บ่หนาวบ่ บ่ใส่เสื้อแขนยาวซะ
แม่น้ององุ่น แม่สาวน้ององุ่นคือบ่หนาว
แล้วก็หนาว ถามแล้วดู แม่สาวน้ององุ่นแล้วก็หนาวคือกัน เนย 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 จ้าจ้า อะจ้าจ้าจ้า โอ้ ทางน่ะ อย่าให้มันถืกผ่อนข่าวได้แล้วลูก จังหวะไวๆ บัดที่ไม่เมื่อย ลุยน้ำลุยในพี่น้อง ไม่มีแต่เพียงแอวน้ำพุ่นนะ โอ้
ไม่มีเพียงนี่พี่ไม่มีเพียงนี่ ถั่วม่วง
อัน แม่พอลูกพกกับแม่ลูกพกกันนั้นเพิ่นก็ไปปีเกี่ยวซอยแม่ตาจนแล้วล่ะกะ แล้วผู้ที่เพิ่นเลยมาพี่เลย เพิ่นเว้าว่าเนี่ยเพิ่นสิมาเกี่ยวซอยแม่ตาเพิ่นว่า มื้อเช้าเราบ่ได้มา มาตะแลงเอาเพิ่นอยากให้ทั่วถึงแต่ว่า เพิ่นก็ยากเวียกเพิ่น เฮ็ดหัวงัวหลายเพราะคนปล่อยงัวเดี๋ยวนี้นะ เอาใส่ล้อแดงนะมึงห้ามอยู่มาลูก
เอาไปนี่ เอาไปนี่
เอาไป
มาเด้อ
มีมาเอาเด้อจ้ะ
ลูกเจ้านี่มาเอาเด้อลูกเจ้านี่
ไปที่พี่น้อง
เปียกเปีย เปียกเปียก
แม่มาเอาไปลูกเจ้านี่ เป็นบ้าได้ทั้งเมื่อยเอาแหละ
เหนื่อยอะเนาะเป็น
เอาลูกเจ้า
นี่เปียกกับต้นนี่
ไอ้นี่คือมาแก่ชมเลย
กูต้อง จุ่มน้ำ
ไอ้บัดน้องแพทตี้อยู่นี่ไม่มีแก่
เขานะย่างยายหอดผีได้พี่น้อง ยายมาหอดผีได้ เพราะว่าบ่มีหมอง เต้าเพื่อง จุ่มน้ำ อ้าว น้องสิกินลูกละเอาทิ
ได้ไปเลยปันใด ผู้ชายสองคน บ้าอะไร
เขานะเขาหวานหวานอยู่ในพายพี่น้อง ตอนหวานกันย่ามเดือนหาเดือนหกพู้นแหละ
ทำลูก ตำตะแลนตะแทน
เปียกอีหนาวหนาวซะพี่น้องเอ้ย
ลมพัด
ลมพัด ไม่ใช่
อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เย็น นั่ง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 ไม่ได้อยากเย็น
อย่าเปิด โอเคพี่น้องสิได้ลาพระจากเลยพี่น้องสิได้เอาน้องนัดเลย แพตตี้เอามาไว้เลย คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีนะพี่น้อง โอ้ควันน้องแพตตี้เอาน้องอยู่กับกูบ่แพ้เลย
เอาน้องสิบ่แพ้เลยพี่น้อง นู่น